สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำปลาทูซาเตี๊ยะหรือปลาทูต้มเค็มค่ะ ค่ะก็จะมีปลาทูมีน้ำตาลน้ำปลาเกลือ แล้วก็พริกจินดาแห้งสด ผักชีกระเทียม มะขามเปียก พริกไทย ขิงค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเอาไส้ปลาทูออกนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะดึงไส้แบบนี้เลย เอาออกตรงเหงือกเขานะคะ ดึงออกแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาล้างนะคะ ใช้เกลือค่ะ ล้างให้เบามือนะคะ ค่ะจากนั้นวางพักไว้นะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปู ขิงรอไว้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะเป็นกระเทียมนะคะ พริกไทยค่ะ บุบเขาหน่อยนะคะ บุบให้เขาแตกนิดนึงนะคะ ค่ะจากนั้นก็จะเป็นมะขามเปียกค่ะ ปูรอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวน้ำตาลนะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นผักชีค่ะ พริกค่ะ ใครจะใช้สดอย่างเดียวหรือแห้งอย่างเดียวก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะวางปลาทูไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ เราจะเคี่ยวให้เป็นน้ำตาลไหม้เลยนะคะ น้ำตาลสีเข้มๆเลยนะ ให้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลย เราจะใช้แทนซีอิ๊วเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เริ่มจะ สีเข้มแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวไป เราจะเอาสีเข้มเลยค่ะ น้ำตาลเข้มเลย ค่ะ เราได้สีประมาณนี้นะคะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเติมน้ำนะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่พรวดเดียวนะคะ ให้ค่อยๆเทลงไปค่ะ จากนั้นละลายน้ำตาลค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่น้ำที่เหลือเลยนะคะ ค่ะ รอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกสักทีนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลายให้หมดนะ เราจะตั้งแบบนี้ให้น้ำตาลละลายให้หมดค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะชิมดูนะคะ ชิมรสชาติดูก่อนนะ ความหวานความเค็มได้ที่แล้วเราก็จะไปเทใส่ตัวปลาเลยค่ะ หลังจากที่เทน้ำปรุงลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝาค่ะ ใช้ตะแกรงหรือของหนักๆนะคะ ทับตัวปลาไว้นะ เวลาเดือดแล้วเขาจะได้ไม่กระจายตัวออกนะคะ เติมน้ำให้ ท่วมตัวปลานะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะงวดลงนะคะ ค่ะ พอมีฟองให้เราช้อนฟองออกนะคะ เราจะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ มีฟองก็ให้ช้อนฟองออก ค่อยๆช้อนออกนะคะ แล้ว ต้มมาก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูสีเขานะคะ ว่าสีเขาโอเคหรือยัง รสชาติโอเคหรือยังนะคะ เราก็จะชิมดูรสชาติก่อนค่ะ รสชาติเขาก็จะออกเค็มหวานเปรี้ยวเล็กๆนะคะ เราต้องการสีเพิ่มนะคะ รสชาติได้ละ เราต้องการสีเพิ่มค่ะ นี่เราใช้ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพิ่มสีลงไปอีกนิดนึงค่ะ ให้เราชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มตอนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ก้างเปื่อยยุ่ยนะคะ เราก็จะต้มแบบนี้ไปสัก 5-7 ชั่วโมงนะคะ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ 7 ชั่วโมง ก้างเขาก็จะเปื่อยยุ่ยเลยนะคะ แต่เราไม่เอาถึง 7 ชั่วโมงนะ เราจะเอาแค่ชั่วโมงเดียวพอ ค่ะ จากนั้นเราปิดฝาค่ะ อีก 10 นาทีค่ะ ค่ะ ปลาทูซาเตียเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ เค็ม หวาน เปรี้ยวนิดๆนะคะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ